มาเด้อกินแล้วนะ
มันตอนใหญ่เลยเนาะมือมันใหญ่
นี่กอยเฮาก็สิล้างอันลำอีตอนเฮาสินึ่งนะ เฮาสิปั้นเสื้อเดียวนี้เลยนึ่งเดียวเพราะเฮาสิเฮ็ดกะทิปนเดียวกับฟักทอง
มันมีมีมะพร้าวเลย อืม
ปิดมืดลูก
มาเด้อปลาลุงนะชวนอยู่ แซ่บป่ะ
แซ่บ
ยกโป๊แซ่บมั้ย ยกกับแม่แซ่บมั้ยยก
โอ้เพราะ
ยก <laughs> กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุคู่ทุกคนสบายดีตอนสายๆนะมื้อนี้กามาต่อภารกิจเฮาได้มื้อนี้น่ะสิพาเดียวมาเย็บกอย ตอนนี้มาฮอดหน้าสะดอนแล้ว คือกอยกะ พาเดียวอันดองไว้นะได้ห้ามื้อทุกคนมันกลายแล้วกลายมื้อที่อันกำหนดนะปกตินะเขาบอกว่าสามมื้อแต่ว่าช่วงอันช่วงที่จุมค่อยดองนะมันเป็นอัน ยามฝนนะช่วงฤดูฝนนะทุกคนแบบมันตกลงตลอดฝนนะก็เลยมีได้มาเย็บเลยก็ว่าสิมาเย็บมื้อนี้แหละเป็นมื้อที่ห้าจักสิเป็นในเลือดดอกกอยนะจักสิ มันยั่งอยู่บ่ย่านมันเปื่อยมาแล้วแต่กลับไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะว่ามันเปื่อยหรือยังกะ มาฮอดหน้าสาวค่ำเพิ่นแล้วตอนนี้นะ ป่ะวันนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่ากอยฮอดน่ะยังปกติยังอันดีอยู่บ่ ก่อนไปก็สะพรขอขอบคุณ เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเด้อที่เฮามาเป็นกำลังใจให้สะพรตลอดมานะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสะพรเด้อ ไปไปกันเลยวันนี้นะ สาวค่ำสบายดีสาวค่ำ
สบายดี
มื้อนี้นะได้พี่ละกิน
ต้มไก่
ว้า เย็บกอย่าแล้วก็ซักสาวค่ำมันสิต้มไก่ชุกินนะมื้อนี้นะ มื้อนี้นะบรรยากาศดีดีได้ลมก็ลมนะคะ ลมพัด แบบมันแดดแน่มื้อนี้นะแต่ละมื้อนะฝนตกทุกคนกอยก็เลยมีได้เย็บ มื้อนี้นะแดดแน่มื้อนี้นะเบิ่งสอนพ่อนบ่ายเบิ่งก่อนจับเบิ่งก่อน
น้อง
ขันอันเลอหนามันก็จะบีเป้ยเนาะ อันเลอบางมันก็เป้ย ป้ามันนี่สิเอาเสื้อกระสอบแล้วก็ลงเย็บอยู่น้ำพุ่นนะ ปุ๊บใส่ซอบ
ขั้นบนนี้นะเฮ้ย
จักสิเป็นตะกินเด้อเพื่อเด้ป่วยเอ็งเละเอ็งเละ
มีเตอร์ซ้ำนึง
สองเลย
อ๋อ
ไปเฮ็ดคือวิธีเถอะมันก็แซ่บเลย อ่า
หายแล้ว
พอบ่วะยังหลายอยู่
ตรงนี้มัดนั้น พอออกมาละ
ไล่น้ำอ้อ ไล่น้ำขาวมันนี่อ้อแล้วก็ขึ้นมาคั้นไหมนะ คั้นน้ำขาวอ้อก็ลงไล่น้ำลายเธออยู่ได้เฮ็ดนี่นะ ขึ้นมามั้ง เย็บคั้นใหม่ทุกคนเลยเอามือเน้นเอาเฮาบ่ได้ใช้อันนั้นได้เพราะว่ามันมันเปื่อยแล้วนะ
ตอนนี้คั้นแล้วแล้วนะ แล้วก็ไล่น้ำขาวมันออกหมดแล้วทุกคนไล่จนเป็นน้ำใส วันนี้ก็สิมาแส่
มัดซื้อไว้
แส่
ให้มันไป
สิมาแส่ไว้แส่ไว้อยู่ในหนองนี่แหละ
เอาเสื้อมัดไว้เลยทุกคนให้มันไหลไปนะ มัดใส่กระปุกไหม ทำควายนะ เลิกมันมาถึงไหลเลยผู้ได้ซื้อเอาเสื้อน้ำไหลนะเอาเซ่นะ
เนาะ อืม
น้ำไหลนี่นะ
พุ้นไปแล้ว
มันมีมีนะน้ำไหลนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเถงแล้วทุกคนขึ้นมาหา สาวค่ำเพิ่นว่าสิต้มไก่สุกินได้มั้ยนี่นะสาววุ้นเพิ่นก็รับแล้ว เพื่อสาวค่ำเพิ่นโคไก่ได้คอยกับสาวนิ่มสิไปเอามาหุงแล้วก็เอาผัก
ที่
ไปมื้อนี้ได้กินอาหารดีทุกคนสาวค่ำใจดีนะมื้อนี้นะ เลี้ยงต้มไก่ อืมน่ะมาหุงกะ ติดอยู่กับเถงนี่เลยทุกคนเลยหลายกกอยู่มาหุงเพิ่นน่ะสี่กก สิมาเอามาหุงเอาผัก โหสิไข่นี่ก็เพิ่นเฮอเอาขึ้นไปเสื้อต้ม สิมาเอาบ้องหอมเปกินกับตำมะฮุ่ง
อ๋อผักหอมเปรย์
แม่นเจ้า
โพดแล้ว โพดปึ๊กเลยตัวนี้เข้าใจอยู่หอมเปรย์นั่น หอมเนี่ย ฟังจะแกะให้นะแกงจะพอกระแซ่บ
อันนี้หายนี่ก็กินอุ้ยนั่นนี่สูเอาดอกมันนี่แซ่บนี่กับตำมะฮุ่งนะ
อันนี้นะเขาเอิ้นว่าพักบ่ใคร
สงแงก
พักแค่ เนี่ย พักสะแงะอันนี้นะเขาเอิ้น
กินกับตำหุ่งก็แซ่บไปจ้ะอันนี้เอาก็เอาโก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 
พักค่ะ
บางหอมเปย์เนี่ยสิเอาดอกมันทุกคนกินกับตำหุ่งก็แซ่บนะแล้วแต่คนมาก
พักสะแงะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ทั้งมาหุ้ง
ทั้งหุ่งขึ้นต่ำ
ภารกิจแรกของเรา นี่มันแรกด้วย อันแรกมันเย็บก่อน
อันนี้นะมือสังหารมาหุ่ง
เด็กดนตรีมาแล้ว เอาหน่อยนี้บอก
เดี๋ยวนี้มาน้อยน้อยทั้งผ้านี่
นี่
นั่นอีผ้านี่ทั้งสันอยู่พี่
นี่เหรอ
เอออันนั้นแหละมาน้อยนั่นแหละ ยังกินมีมด ไหมมันน้อย นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมอดเดี๋ยวมอดเดี๋ยวมอด
ได้แล้วเอาหัวสิไข่นิ่ม เอาจะสองหัวนี่
เอาหัวสีไข่
เออสนิมเอาหัวสิไข่
เสื้อต้มไก่ โหมันจงไว้ให้มันออกอีก
เอาสองหัวก็พอละ เพราะว่าก่อนเพิ่นหากระปุหัวสิไข่นี่นะจะดอนหากระปุสักคำเพิ่นหากระปุ
พอเนาะ
พอแล้วไป
คืออะไรแบบนี้นะ
ครบแล้ว หมดแล้ววะ
มา
ไป
นี่ทุกคนตอนนี้เราได้เครื่องครบแล้วนะ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเฮ็ดอยู่ให้กิน
ไป
น้องหุ้ง มองอีโต๊ะ
เสาคำเพิ่นแล้วบ่ดอกขั้นตอนเพิ่นเนาะ มา
ตอนนี้สาวคำโคแล้วแล้วทุกคน
ชิเลย ปรุงเลย
มาเบิ่ง
มาปรุงเฮ็ดเมนูก่อนนะโค
โค เคล็ดลับความอร่อย
ป้าผมหล่นเลยจะคำซื้อเป็นโนลาย
ลมทางลนทางหลุมก็พอ
ผงชูรส
อืม ลนทางหลุมก็พอทั้งเทิงอย่าล่น อย่างไรอีก
อะไรวะ
กระเทียม
มาเลาะมาหุ่งก่อน มื้อเลิกก็กินตามมาหุ่งซะก่อนนะ อยู่หน้าตัวเองก็กินตามมาหุ่งนะมาสักคำก็กินอีนะ อ้าวมา
เป็นเราคอละ ตอนนี้เราจะทำมันเนี่ยมัน
มันโพดก่อนมึง
จ้า คาดจังหวะกูเลาะมาหุ่งมีเว
เอาสะพอนมันโดดก็มี
เนี่ยอ๋อหมูถ่ายไว้อยู่
มีแต่มีกระปุ้นเนาะตามมาหุ่งนี่เนาะ
มักรุ่นนั้นบางห้อง
เอามาเนี่ยมันไหว เออก็มีเฮาพลัดพลัดอยู่นี่นั่น
ยันวะ
ตอนนี้การสาวคำกำลังโคไก่ทุกคน
เจ้าจะได้คอนเทนต์
สะพอนกะ
เลาะมาหุง
สะพอนกะ อาชีพเดิม
แผนกเก่า
อาชีพเดิมแผนกเก่า
กินได้ทุกมื้อตำหุงเนี่ย
กินแต่มุงคู่มือคู่มือ เป็นเรื่องจะกินก็ได้ก็
ค่อยมัก มักตำหุง
มักว่า จำบ่มักผู้บ่าวมัก
ผู้บ่าวมีมักสำนี้
พี่ลึกมาเลยกินแต่ตำมะฮุ่ง
ตำหุงนะขาดไม่ได้
กินหลายเลือดจาง
เป็นอันเลิศจาง
กินหลายเลือดจางไม่ต่อเลย
เจ้าเมื่อเลิศจางไปโกดนี่ค่ะ
จางซ้ำก็อยาก ที่มันก็
เอาเมื่อไว้จะกินมากิน
เอาตอนนี้ มีเวียกเฮ็ดแต่ว่า
ตอนนี้มันต้องว่างอะไรนะนะมาอึกนี่ยังจะได้เลาะมาเกือคนนั่น
กินเพราะเอ็ดตัวสบายสบายฉันดอกมื้อนี้ใส่ตูดน้ำมู
สวัสดีว่างงาน
แล้วก็ไปเอา
มื้อนี้เขาหางานเธอเฮ็ด
ตูดร้ายส่งขา
ว่าจะไปเอาพักมึงง้อแล้วกูซื้อทรงใหม่เนี่ยมึงชวนไปเอาบอกชวนเนี่ยไปเอาพักมันกัน
งานละเธอ มึงก็ระวังน้ำจ้า
สู่บ่ง เอส เอส ซี บ้านนอกอีกจังเลยเนาะ
คนเอ้ยอันสนิมก็ว่างงานเนาะเขาหางานมาเฮ็ดเนาะ
อืม สนิมา เลาะมาหุ่งซอยแน่เนี่ยเลาะมาอึก
สะสะกดจะทำเฮ้ยนะ
โอ้เสือคำเอ้ยสะกดนั่นหน้าของโคไว้เด้อ
เพื่อเอาไป
เบิ่งเดียวหาคือเรียกว่า ย่อมาบวบแล้วสักคำ
อ่าอ่า
ตัวสิทางกลับมาได้
<coughs>
นี่
หายตัวอีกแล้ว โบงเอาบ่ได้แม่เด้อ
สนิมว่างทุกคนเอ้ย
แม่
เจ้าคำหางานเนาะเฮ็ด เลาะคนมาเอิก เลาะคนมะเขือ มะเขือขน
เสื้ออันนี้น่ะแซ่บได้กันเท่าเสื้อมะนาวซื้อแล้วมันส้มแบบดีแซ่บส้มมาอันคือคนนี่น่ะแซ่บ
แค่นั้น มันก็แซ่บเมิดไข่หมูตำสุกิน
ยายมีกระปุ้นเลยสองคำ
จะทำบ่มีเงิน
เมื่อวานนี้ก็กินตำมะฮุ่งนะ
คอยนั่นคอยมีถือเงินมามานี่นะ เจ้าสิมือซื้อบ่ แน่
ตัวแรงพอให้ยังหยิบก้อยนะ
อืม เหยียบดุนะนั้นไว้
ตายแล้ว
มาอย่ามาหลอก สิมาห่อเลย มันก็เป็นยังไงวะแต่พอมีเป็นบ่
อืม เลี้ยวบ่
ก็แลบแล้วกัน
เลี้ยว มันมีความมีขวาเพราะมันก็
นอนอ่ะสูแลบมันเป็นยังไง
อ่ากูบ่อยรับก็รู้สึก โอ้ย กูนอนกับบิดึก
การ การ
กินคือเก่า ไก่กะ โคเขากิน
ความเป็นเซฟ
เป็นเซต
เจ้าภาพ
ทั้งเจ้าภาพ
ใส่หลายแซ่บหลาย เอาอีบ่รุ่นแซ่บนะ
ใส่ลายผมล้นหลายวะนี่ไป
เออสิดึงโบง
เมื่อเอ็ดอันคือเขาเน็บเชคิเลแล้วก็ <laughs> หาโบก อืม
ต่อไป
หนึ่ง
ใส่ลายผมล้นหลาย
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่สามเกือบ
ภาษาไทยกินลูกกูจะนอน
สักโบง
น้ำตาลจักบงแล้วนะ
สอง
สามรส
สาม
อืมหวานหวาน
โอเค
บางนาวเอาลงเลย คือพี่เอามาอึกตำมาอึกก่อน ตำมาเดียว
บิดมาเข้า แม่กู
ซื้อมะเขือคน มะเขือคนนะซื้อหลายๆแห้งแซ่บเฉพาะนะมักกิน กล้วยหอมเนี่ย
มักกินเยอะมันเห็น
ถ้าได้ตำทุกคนเตะดังละ
อย่าเธอเห็นว่ามันเลอเด้อ
หอมหอม
อร่อยอร่อย บ่อร่อยไปไสแป้งนัวสามโบงแหละ
อืม โอ้ยหอมเด้
ยวกยวก
น้ำลายเหยละ
อืมมาตักไปกินเลย
ซิมด้วย
น้ำลายเหยเชื่อนี้ละ
มาดู
แห้งแซ่บมัน
ซิมซิม
เบิ่ง
ซิมเบิ่งมีเคย
พรก็ซิมกัน พรยังมักซิมมาคิด
เป็นอะไร
ไปเลย แซ่บพองส้ม
มีจังมีจัง มีจังมีจังจาง
น้ำตาล ปลาแดกน้ำตาล
อืมมันจางเนาะ
ตื้มมีพ่อเป็นเลยก็ตื้ม
มันก็เบิ่งก็เบิ่งสะพอดสะพอดเขาเหลืองเขาไม่เหลือง
บ่
เนี่ยรู้เลยสิบขีดได้
เป็นแต่แซ่บเนาะไป
อืม
เรื่องเดียวเฮ็ดนะ
ตักโคกไก่
แกงไก่
มีแต่แนวนั้นแต่แซ่บไปเรื่องน้ำใสก็ด้วยนะ
เธอ
แกงปลาเสื้อมาโบบน้ำใสๆดิ
แกงปลาดุกเชฟโบก
นี่
อาหารที่ยังพร้อมจ้ะ
เรียบร้อย
อาหาร
นั่งตรงอันอันกล้องมันก็พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอีก
ว้าตัวแกมจนจะบอกพี่น้อง
มาดู
ส้ม
ได้
อืม
มาเด้อกินแล้วนะ
เอา
มื้อนี้นะจะป้อนป้อนลูกแล้วมื้อนี้นะ กินผู้เดียวบ่ลูก
มาเดินข้าว
ลูกกับมื้อทาแหละกินผู้เดียว
อืม
สบาย
แบบบ้าง
บายมือเนี่ยขนมบ่
เอามาขามมัน
อืมเป็นเพชรนะ
ใส่น้ำวุ้นแล้วกินตำหุ่งได้ เก่ง
ห่างก็ตื่นนอนพอดีช่วงเลย
ขอซิมเนื้อก่อน
แกงกะทิเข้มๆจักหน่อย
อืม เหม็นเค็ม
น่าอยู่ น่าอยู่บนหน้าหนังคือ
มาเหมือนว่า
เอาข้าวลาก่อน
กินเนื้อไก่ก็
มันเลือดนุ่มๆ
อืม
ต้องกินเผ็ดได้เองเนาะ
อืม
แจ่ว
กินกับมะฮุ่งเนาะ
เมื่อห้ามเขา
บ้านเรา
ไอ้คน
นั่นมาดู ฉันล่างก่อนเนาะ
มีได้แต่อันนี้กับอันนี้ บูมกัน อืม
อืมนี่บอกว่าแซ่บ
เผ็ดเหรอ อืม ดอกมันแซ่บนะ
ดอกมันนะ กินแห้งก็เบยบอก
ดอกมันแซ่บ
มันกระถินนี่ไปเอา
เนาะ
นั่นแหละพวกเบียร์
อืม
โอ้
พวกน้อยนะ
เดี๋ยวจะแข็งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะแข็งให้น้ำบุญเนาะ
มันกินนะ
น่ามันเผ็ด ปล่อยหุ่นเนาะ แม่มันกินตามมะฮุ่งแล้วลูกมันกินแล้ว
อืม โอ้เจอมัน กินมาได้เจอมัน
นี่นี่ปั้นเอา
มันมีพี่น้องมันแล้วมันนั่งกินอยู่
อ๋อตำหุ่งก็ไม่เอาวะเนาะ
No no
กินข้าวพี่น้องป่ะ
อืม
ไม่ได้เอาข้าวมากินข้าวมาจากน้ำบุญ แต่น้ำบุญไม่กินบ่ข้าวไว้นะ บ่
ยาเอาลงลงยาเอา
กินบ้าง
โดนลอกลาย เดี๋ยวเพื่อนนะ
เดี๋ยวผสมพอดีให้ต่ำหุ่งเนาะ
อืมมากินหวานนะมึง คุณหวานนะมึงยกโป้เลย
นี่ทุกคนอันนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อเฮาเอากอยขึ้นนะ กอยนี่นะเอาขึ้นแต่น้ำแต่เมื่อวานเนี่ยสะค่ำเพิ่นเอาขึ้นเพราะว่าสะค่ำอยู่หน้าแสอยู่หน้าสะค่ำ คอยน่ะมีได้มามื้อนี้พอดีมา มาปั่นเอามือบ้านพุ่นละเอามือล้างอยู่บ้านพุ่น ตั้งมันเป็นอะไรแล้วนี่เนาะ มาดูสะค่ำ มาปั่นกอย
ใส่เดี๋ยวมัน
อันนี้มันก็อิ่มอิ่มแบ่แต่ว่านนี่ก็คือสีเงาๆนี่เนาะ
คัดของเลย
คือ
ป้าเพื่อมันแน่นก็โดน
เพื่อจะลง
แม่เธอน่ะสงสัยน่าจะมัดไหม
<laughs> หนังเหยียดแข็งอยู่
อืมหอมหอมมากมาก
โหดเลยเนาะครับบักใหญ่เบิ่งอีสานเอาผาเด้
เป็นแปะมันนะ เออเป็นอันนี้เนาะหลังจากที่เราอัน อันนั้นแล้วแล้วนะมันก็เป็นแต่แซ่บๆเนี่ยละเยอะๆนะละ
ท่านได้นึ่งเด้มันก็ มีสีสัน
ปันเสือเลยนะทุกคนนี่นะ
มีตาเหรอ
สองห่อแล้ว
ปั้นเอานะปั้นน้ำมันออกแล้วก็มือล้างตะบ้าน ปั้นลงนี่เลยน้ำกัน
มันปั้นใหญ่เลยเนาะมือมันใหญ่
ตั้งใหญ่ไปเลยเด้
ปั้นก่อยกามจนขึ้น
นี่ มันเหลือกามใหญ่อยู่บ้านก็
เขาคิงบางห้างน้อยกามกับพอดีงามโตกามจำนักมวย
อันนี้เนี่ยเป็นคนตัวน้อยแต่มีกามสำนักมวยอันนี้
โย่คนเฮ็ดเวเอ็ดการเนาะ
คนแข็งแห้งเหรอ
คนแข็งแรง
ปั้นแล้วแล้วทุกคนสิได้เอามือบ้านคนนั้นมือล้างตะบ้านคนนั้นมันนี้นะ ไปมาพบเดี๋ยวอยู่บ้าน มาหอโทษแล้วทุกคนสะพอนที่ล้างกอยนะไหมนะ มา ตอนเฮาแสนั่นนะมันเยอะนะ แสอยู่น้ำนะ น้ำโหยทุกคนน้ำมันขุ่นแล้วมาล้างบ้านเฮาสิล้างอัน ล้างก็คักล้างหลายน้ำอยู่ น้ำมันยังขุ่นอยู่
ทุกคนวันนี้นะเฮาสิมานึ่งอันนั้นได้เฮาสิมานึ่งก่อย สินึ่งอันเสื้อกับผักทอง นี่ก่อยเฮาก็สิล้างอันลำอีตอนเฮาสินึ่งนะ เฮาสิปั้นเสื้อเดียวนี้เลยนึ่งอันเดียวเพราะเฮาสิเฮ็ดกะทิป่นเดียวกับฟักทอง สิมานึ่งแล้วบัดนี้
ลองไว้นะ
ได้กินไปแต่
ทำไมช่วยได้ทงเดียวนะ
ทงเดียวนั่นเชื่ออีบ่
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ใส่เท่าออกมาแล้ว เฮ็ดแล้วนะ
ลูกเหม็นก็เหม็นอันมันน่ะ
มะพร้าวเฮาก็มีได้เป็นมะได้เป็นอันซองนี่เป็นพุ่น
โยว่านี่ก็
เพราะว่าไปซื้ออยู่ฮ้านนะมดแล้วมะพร้าวนะ
หาว่า
ก็สิได้เฮ็ดแบบนี้เอา
หมออยู่ดกโลอยู่ในปาก
สิได้เสิร์ตื้มนี่นะเพราะว่าเสิร์ถงนึงแล้วมันมีแซ่บพี่คือพี่คือเฮาเสิร์ฟมะพร้าวนะ คันเฮาเสิร์ฟมะพร้าวมันสิแซ่บมันสิมันเฮาได้ยำมะพร้าวนะ อันนี้นะมันเป็นพุ่น
แม่นบ่
พอแล้ว มันเหม็นอันน้ำกะทิแล้ว
มันมีมีมะพร้าวเลย
มันมีรสชาติ
อืม
เป็นญาติของพ่อมันคือจังหา
มาเคยพี่นี่ไง
มาพอจับกับมันนึง
มากินโซ่พี่
โง่ไม่ดอนกินเลย
อ่ะ
หวานแบบบีมันไปเลยทุกคนมันมีมะพร้าวโซ่ด้วยกินโซ่ด้วย
ยกดินที่โกยพี่นะ
ชวนปลาลุงกินด้วย
พอละ
แล้วอันนั้นยกอันนี้ขึ้น
กินข้าว
ยกกินแบบเช้านี่โชว์ปลาลุงกินอยู่ อืม
เป็นเนื้อลูก
มาเด้อปลาลุงนะชวนดู แซ่บป่ะ
แฮบ
ยกโป๊แซ่บมั้ย ยกกับแม่แซ่บมั้ยยก
โอ้ทอด
ยก <laughs>
เฮ้อก็กินอยู่นะกอง
นี่
นะ
มันมีแต่หวานนะทุกคนแบบมันไม่มีมันมันกับมันมีคือแล้วมันมะพร้าวสดเนาะอันนี้มันเป็นมะพร้าวพุ่น อบเหนียวๆจะดูบ่ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สะพร้อมกับซิได้เอาส่ำนี้นะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ